สามสิบ ปีผมอยู่การเมืองเนี่ยผมทำงานอย่างเดียว
ครับ
ผมไม่เคยเล่นการเมือง เพราะว่าที่ผมลาออกจากผู้พิพากษามาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจมาเล่น แต่ตั้งใจมาทำงานเพื่อแก้ปัญหาจริงๆ ผมอยากมีพรรคการเมืองที่ทำแบบผม คือไม่ได้มาสนใจว่าทำไปแล้วเราได้อะไร ทำไปเพื่อคราวหน้าได้มาเป็นอีก แล้วก็ทำไปเพื่อมีสถานะสักอย่าง แต่ผมอยากมีพรรคการเมืองที่ตั้งใจมาทำงานว่าเอ้ยปัญหาแต่ละเรื่องคืออะไรจะแก้อย่างไร จะทำอย่างไร โดยไม่ได้ไปสนใจว่าทำไปแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบในทางบวกทางลบ แต่เป็นสิ่งที่ต้องทำผมไม่เคยได้อะไรจากสิ่งเหล่านั้นเลยหมายว่าทางประโยชน์ส่วนตัว แต่สิ่งที่ได้คือหนึ่งปัญหาประเทศได้รับการแก้ไข แล้วก็ผมมีความสุขกับการได้แก้ไขบ้านกับปัญหาต่างๆของบ้านเมือง ก็อยากมีพรรคการเมืองที่ทุกคนที่มาอยู่กันที่นี่นะครับ มีแนวคิดแบบนี้ตั้งใจทำงานกันแบบนี้เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เราจะยืนอยู่เคียงข้างคนดี คนที่ไม่ใช่สุจริตชนต้องได้รับการดำเนินการตามกฎหมายอย่างเข้มงวด แล้วก็ศักดิ์ศรีของประเทศไทยในเวทีโลกต้องมีเทียบเท่ากับประเทศทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจหรือไม่ใช่มหาอำนาจ เพราะในเวทีระหว่างประเทศเราต้องมีศักดิ์ศรีเท่ากัน และที่สำคัญหลักนิติธรรมต้องเป็นนิติธรรม แล้วก็เรื่องของค่าครองชีพ เรื่องของพลังงานที่เป็นต้นทุนหลักของชีวิตของประชาชนจะต้องเป็นราคาที่ถูกต้องเป็นธรรม แล้วก็เป็นต้นทุนชีวิตที่ทำให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมในการที่จะต้องจ่ายเงินกับสิ่งเหล่านี้
ครับ